รับบทคนจนในจอแต่นอกจอมีทรัพย์สิน 500 ล้าน เปิด 6 ดาราตัวประกอบชีวิตจริงรวยมาก ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ ใช้ชีวิตหรูหรา เที่ยวรอบโลก ต่างจากในละครที่เล่นเรื่องไหนก็รับบทแต่คนใช้ แต่งตัวปอนๆ สร้างเสียงหัวเราะให้ผู้ชมครับ อันดับที่ 6 จุ๊บแจงวิมลพันธ์หรือว่าอีจวงจากละครดังบุพเพสันนิวาสสลัดภาพสาวใช้ในเรือนชีวิตนอกจอนั้น สวยเลิศดุจดังเจ้าหญิงครับ มีบริษัทรับผลิตละคร เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้า หาเงินเก่ง ใส่แหวนเพชรสะพายกระเป๋าหรู ความสวยอย่างออร่า โลดแล่นในวงการมามากกว่า 27 ปี ดูแลสุขภาพดี ถ่ายแฟชั่นโชว์ผิวสวย อันดับที่ 5 ก้อยศิรินุชคนใช้ตีบทแตกเล่นเรื่องไหนใครก็จำได้ อย่างเรื่องรากนครา รับบทคินแม่ มือขวาผู้รับใช้นายหญิงซูซู ฝีมือการแสดงโดดเด่น ได้ใจคนดูอินจัดกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ ชีวิตจริงสวยและรวยมาก เป็นถึงผู้กำกับละครเวทีและครูสอนการแสดง ชีวิตดีดีลืมภาพคนใช้ในละครไปเลยครับ อันดับที่ 4 มิน รตวรรณเชื่อเลยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนละครทองเนื้อเก้าคงไม่มีใครไม่รู้จักละม่อม สาวใช้ผู้ใสซื่อ เจ้าของวลีฮิต ไข่ตุ้ม ที่ทำให้เธอนั้นแจ้งเกิด ชีวิตจริงแซ่บเวอร์ ขับรถหรู มีไลฟ์สไตล์ชอบไปทะเลเป็นชีวิตจิตใจ โพสท่าถ่ายรูปสวยเผ็ดซี้ด ต่างจากลุคสาวใช้ มัดแกะ เสื้อคอกระเช้า ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม รสนิยมดี เที่ยวต่างประเทศเลิศมากครับ อันดับที่ 3 สายเชียร์วงศ์วิโรจน์ตัวประกอบชื่อดังเจ้าพ่อโฆษณา จนเครียดกินเหล้าสู่เจ้าของอาณาจักรทะเลน้ำจืดบนที่ดิน 500 ไร่ รวยกว่า 500 ล้านครับ upskill จากสตันแมนไร้ชื่อเสียง กลายเป็นนักแสดงโกอินเตอร์ ร่วมงานกับดาราฮอลลีวูด ส่วนชีวิตนอกจอเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นของตัวเอง ชื่อว่าสยามหาดทรายขาว ดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่าหมื่นคนต่อวันครับ อันดับที่ 2 พุดเดิ้ล ปาจรีย์ รับบทสาวใช้แต่ในชีวิตจริงเป็นไฮโซครับ ขึ้นแท่นผู้จัดละครชื่อดังหลายเรื่อง แถมแต่ละเรื่องนั้นลงมือเขียนบทเอง บางครั้งก็มักจะลงไปสวมบทบาทเป็นตัวละครประกอบในเรื่องที่ตัวเองสร้าง เรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้เสมอครับ เป็นผู้บริหารรายได้มหาศาล แต่ก็ยังขยันทำงาน น่าชื่นชมมากครับ อันดับที่ 1 รุ้ง รุ้งลาวัลย์ นักแสดงสาวอารมณ์ดี ตำนานหนูหินอินเตอร์ รับบทคนใช้ แต่ว่าในชีวิตจริง เที่ยวรอบโลก ใช้ชีวิตหรูหรา ชอบขับเฮลิคอปเตอร์เป็นกิจกรรมยามว่าง ไลฟ์สไตล์นั้นแต่งตัวไม่ธรรมดาครับ สวยเท่จัดว่า fierce inner มาเต็ม ต่างกับในละครที่มักจะได้รับบทบาทเรียกเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ นอกจากนี้ยังมีความสามารถเป็นนักเขียนด้วยนะครับ